อันนี้มีฟิลเตอร์ป่ะเนี่ย
มีเนี่ย
ทุกคนเนี่ยทุ่ม5 นาที
ยังที่ลองให้คนเข้ามา
เอายังอ่ะ เข้ามาแล้วจริงเข้ามาแล้วเนี่ย
จริงเหรอ วันนี้เขาถามมาในลุคอะไร ลุคอะไร
อันมานะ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 มองลูกลายเลิฟ
โดนแล้วนะ
ให้มาในงานมานะมองลูกลาย
ได้มีอีกแล้วนะเพลงอะ ทุกคนเพลง Look Like Love นะ
สรุปมาในลุกอะไร
กี่โมงกี่โมงกี่โมง
ทุ่ม5 นาที
ที่ IG แหละ
เมเจอร์
ทาง IG Major
เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์กัน
เขาบอกคอนแทคสวยมากไม่ได้ใส่ไม่ใช่ตาเกิดมาอย่างนี้นี่
ไม่ได้ใส่นะครับอันนี้ตาธรรมชาตินะ ทุกครั้งที่เห็นเป็นดวงดำๆมันเป็นตาใส่คอนแทคไง
ใช่
วันนี้ผมไม่ได้ใส่คอนแทคมา
ถอดออก
อันนี้เป็นลุคธรรมชาติแต่มันเดี๋ยวมันจะเกินต้านไง
จริงคนก็จะแบบดูโป๊อะไรเงี้ย
ไอที่เป็นสีดำล้วนๆไป
นี่บรรณดลบอกว่า wet look
wet look ใช่ก็คือออกมาจากห้องน้ำยังไม่เช็ดผมเลยในวันนี้
ก็คือมาอย่างนี้เลยอาบน้ำเสร็จก็แบบผมเปียกๆมาอย่างนี้เลย
มาอย่างนี้เลยอาบน้ำเสร็จผมเอาหัวจุ่มแล้วก็สะบัดขึ้นมาเป็นอย่างนี้เลย
ปากแดงๆสบายใจนะอันนี้ก็คือแบบตื่นมาอย่างนี้เลยไม่ใช่เหรอ
ธรรมชาตินะ คือผมบอกตรงนะวันงานเนี่ยผมมาไม่ทัน
ก็เลยรีบมาด้วยลุคนี้เลย
ผมรีบผมอาบน้ำปุ๊บก็คือลุกมาแล้วเป็นแบบนี้เลยหัวไม่ทันได้เช็ดเลย
เนี่ย ดู
ไม่ทันได้
เปียกแบบ
สะบัดสะบัด 2-3 ทีปุ๊บมาเลยแล้วก็หน้าไม่ต้องแต่งครับถ้าเกิดแต่งเดี๋ยวมันจะเวอร์เกินไป
เนาะเดี๋ยวคนเขาจะรู้ว่าแต่ง
ออกไปได้แล้วคิดถึง
<laughs> ใจเย็นเดี๋ยวรอไลฟ์ก่อนอ่ะเวลากี่โมง
1 ทุ่ม 5 นาที
ทาง Instagram Major
Major Instagram you know
จริงแก้มแดงนี่เขินพี่บอกว่าแก้มแดงเหรอ ไม่นะ
ไม่นะอันนี้ผมเป็นธรรมชาตินะตอนเด็กๆเขากินมะเขือเทศไงน่าก็เลยแก้มแดงแบบนี้
ธรรมชาติ ใช่เป็นลังเลยนะ ทุกคนลุกวันนี้ให้กี่คะแนนอะ ลองดูเลยอีกรอบนึงได้ปะ
Look like love อาราบาน้องมองต้องมองต้องมองต้องมอง Look like love ชิมาดีนาดีนาดีนา
พี่ก็ขำแล้วนะ แก
จริงๆอ่ะให้ผมเป็นลุคแบบเนี้ยควรที่จะคึมๆไป ควรที่จะแบบ
ไม่ได้เราเป็นสายแบบเชิญยิ้มชวนชื่นกันไป
อันนี้เป็นตลกสมัยใหม่นะผมแต่งลุคนี้รอไปขึ้นคอนเสิร์ตสามชาตินะ
อ่ะ
ทำมันเล่นไปทำเป็นแบบ
จริงคือแฟนมีก็จะขายขำ
ขายขำอยู่แล้วเล่น
เขาบอกว่าเลือดฝาดธรรมชาติมากบนใบหน้า
ธรรมชาตินะ ธรรมชาติเลย ผมเป็นคนที่แต่งหน้าไม่ได้แล้วเครื่องสำอางโดนหน้า
ไม่ขึ้นนะ จริงๆยิมเป็นคนแต่งหน้าไม่ขึ้นพี่ว่าพี่เลยไม่อยากให้แต่งหน้ามาบ่อย
เครื่องสำอางโดนหน้าแล้วเป็นอะไรที่แบบ
น้องแพ้กุ้งใช่ใช่ก็เลยน่าจะแรง
แพ้มันแพ้
คือเอาง่ายเลยวันเนี้ยภาพรวมผมอะ คืออาบน้ำเสร็จเฮ้ยพี่อ่านผมไม่ทันแล้ว
ผมไปไม่ทันแล้วพี่ผมขอไปอย่างนี้เลยก็เลยแบบเอาผ้าปาดหัวแล้วก็สะบัด
มาอย่างนี้เลย ปึ๊บ
ปึ๊บทรงนี้เลย
แกมันอัศจรรย์มาก
ส่วนตาผมใส่คอนแทคไม่ทันจริงๆตอนแรก
ตอนแรกอยากใส่ฉันบอกเฮ้ย
ผมอยากให้เหมือน
ยินลองใส่ดูก็ได้นะอะไรเงี้ย
แบบธรรมชาติที่ก่อนๆเราไปเจอกับทุกคนไปแล้วเดี๋ยวคนจะ
ใช่
จำภาพนั้นไปอะไรเงี้ย
กลัวคนแบบ
ก็เลยใส่คอนแทคไม่ทัน
จริง อ่ะทิ้งท้ายอีกรอบหนึ่งกี่โมง
ก็อยากฝากทุกคนนะครับ 1 ทุ่ม
5 นาที
5 นาทีเดี๋ยวเรามาดูพวกผมสองคนป่วน
ที่หนึ่งปะ
ที่เมเจอร์กันอุ้ย
เขาทำ
ขอ test พลังหน่อยแล้วกัน
ครอบครัวเธอจะทำยังไงเนี่ย
ครอบครัวผมก็ ไม่ไหวหรอกมั้งเนาะ
ครอบครัวเธออ่ะ
น่าจะไปที่หนึ่งไม่ไหวหรอกแต่ผมก็ภาวนาครับเชื่อใจทุกคนแอ
เออ
บให้กำลังใจเล็กๆนิดนึงแล้วกันเอาเป็นว่าสุดความสามารถแล้วกันทุกคน
อ่ะ เอออ่ะ เราไปถามทางนี้บ้าง คนพี่ วันนี้เป็นไงฮะเรามาในลุคอะไร
สบายมากครับ วันนี้ได้มานั่ง First Class ของ
นครเหรอ
นครชัยแอร์ต้องบอกว่า
เป็นไงบ้าง
ผมประทับใจมากครับ แล้วผมจะ
อ่ะ ยังไงบ้างนครชัยแอร์
โดยส่วนตัวแล้วเป็นผู้โดยสารของนครชัยแอร์มาเนี่ย
อ่ะ
ต้องบอกว่าที่นั่งสบายมากครับ
ยังไงบ้าง ยังไงครับเฮ้ย
โซฟาเอนได้เนี่ย ผมนั่งจะไปกรุงเทพเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน บอกเขา
ไม่จริงๆคือเป็นสายอีสานที่เราชอบเดินทางบ่อยๆไงตอนนี้อยู่บนรถเพลงอะไรนะที่เราได้ยิน
ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนั่งหรือจะนอน ฉันก็มีแต่ความสุขใจ
เฮ้ยจริงๆอย่างนี้เลย ฉันก็ ใส่ค่าตั๋วแบบ แล้วจอเขาดูได้หมด
เนี่ย
อันนี้คือหมายถึงจอของนครชัยแอร์หรือ จอเมเจอร์
นี่ครับ จอนครชัยแอร์
อ่ะจริงคือถ้าใครนั่งนครชัยแอร์ก็จะเห็นเป็นจออย่างนี้เลยอ่ะ
คือ
แป๊บนึงนะ ก็อยากให้ทุกคนนั่งเฮ้ยจอใหญ่ขนาดนี้เหรอ
มัน ใช่
เฮ้ย
มันคือ เอามาปนกันมั่วซั่วไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าถ่ายงานอะไรอยู่ตอนนี้
เอออ่ะฝากหน่อยกี่โมงทางไหนอะไรยังไง
ก็ฝากนะครับ
1 ทุ่ม 5 นาทีวันนี้ไงใกล้แล้วเนี่ยใกล้แล้วเนี่ย
ฝากอะไร อ๋อ ไลฟ์นะครับ ฝากไลฟ์นะครับ Friend from Home นะครับ 1 ทุ่มตรง
5 นาที
ใช่ไหม 1 ทุ่ม 5 นาทีนะครับ
ทาง Instagram แหละ
ทาง Instagram
ไม่ใช่นครชัยแอร์นะ
ทางเมเจอร์ครับ
เออทาง Instagram ของเมเจอร์นะ วันนี้เทรนโลกปะเฮ้ย
ซึ่ง เฮ้ย มันเป็นฝัน
<laughs>
ที่ไม่กล้าฝัน
ฉันโดนอะไร
มันเหมือนฝัน อุ๊ย นี่เพื่อนผม
จริงเหรอ
ดาริกานก สวัสดีครับ
จริงเหรอเพื่อนเลยเหรอ
<laughs>
ดาริกา
เป็นไงสบายดีเปล่า
จริงเหรอเพื่อนจริงๆเลยเหรอ
ใช่นก
นกสบายดีเปล่า นกนกนก
ทักมาใหม่ทักมาใหม่ เจอเฉยเลยเมื่อกี้
ตลกอ่ะเอออ่ะ ขอหนึ่งท่อนแม่สิตา
ฮะ มันเป็นเหมือนฝัน ที่ไม่กล้าฝัน
ฉันโดนอ่ะ
ฉันโดนงูรัด ปากผมแดงมากส้มมาก จริงๆ
ฟิลเตอร์ มันเป็นฟิลเตอร์ไม่ได้
ส้มแล้วส้มอีกนะ
อ่ะสุดท้ายแล้ว
แนะนำนะครับ
ก่อนที่เราจะไลฟ์ของเมเจอร์เราต้องสวดแหละ
ฉันสวดชินบัญชรทุกคืนทุกวันเลย
ทุกคน สุดท้ายแล้ว สุดท้ายท้ายสุด
สรุปมันมีฟิลเตอร์ปะเนี่ย
ใช่
มีใช่ไหม
เออแต่หน้าหยินมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วไงเอาจริง
ไม่ผมถึงถามไงว่า ฟิลเตอร์มันทำให้หน้าผมดูไม่เป็นธรรมชาติไง
เออว่ะ
แต่แบบ
ฉันว่า
แต่ก็ดูเป็นฟิลเตอร์ที่เหมือนนี่นะ
เหมือนที่จริงอ่ะเอาจริงฉันถึงบอกว่าเอ้ยเธอแบบล้างหน้าบ่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เธอก็บอกว่าเนี่ยก็หน้าผมปกติอย่างนี้อยู่แล้ว
วันนี้ค่อนข้างปากซีดนะผมว่า
อันนี้เรื่องจริง
ค่อนข้างปากซีดช่วงนี้พักผ่อนน้อยครับ
งานเยอะ
พองานมันเยอะแล้ว
แค่ผมเปียกมาขนาดนี้ฉันก็แบบไม่โอเคแล้ว
ผมลืมใส่คอนแทคมาก็โดนพี่หันบ่นแล้วอย่างหนึ่งเลยคือลืมทาลิป
อืม อันนี้คือสำคัญมาก
เฮ้ยผมต้องปากซีดไปเจอทุกคนข้างนอกอ่ะก็ให้อภัยผมวันหนึ่งนะครับเดี๋ยวมีโอกาสหน้าผมจะดูแลตัวเองให้ดีกว่านี้และปรับปรุงตัวเองนะครับ
เออ
วันนี้ผม ทาลิปก่อนนะครับช่วง
เอออ่ะโอเคเจอกัน 1 ทุ่ม 5 นาทีทาง
ไลฟ์ทวิ Instagram Major นะครับ
ไอจี บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ส่งจุ๊บหน่อยฮะ